มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของพระพายความแปรเปลี่ยนนะครับการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงโดยการกระทำนะครับเปลี่ยนแปลงโดยความคิดเปลี่ยนแปลงโดยความตั้งใจนะครับซึ่งไพ่ในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสองเหรียญนะเรื่องของการที่มันไม่หยุดกับที่ไม่หยุดนิ่งทำอะไรโดยที่คุณมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ตั้งใจทำอย่างจดจ่อนะครับแล้วก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีที่คุณตั้งใจนั้นไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานของพระพายเนี่ยคือในเรื่องของการที่มันฉับพลันเปลี่ยนแปลงฉับพลันทุกอย่างทำด้วยการกระทำของตัวคุณและสำลิดผลได้ได้ดักใจนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะในช่วงนี้ก็ขอพรกับองค์พระพรหมเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จหนุนนำในเรื่องของความที่คุณคิดสิ่งไหนก็สมปรารถนานะครับพรหมพระพรหมท่านก็จะคอยหนุนนำนะให้คุณเนี่ยสำเร็จได้ในเรื่องต่างๆที่ขอนั่นเองไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญกับการศึกษานะครับแล้วก็ทำบุญโรงศพนะแล้วก็บริจาคเลือดเพื่อหนุนนำนะพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณ รวมไปถึงการที่หากคุณได้บริจาคเลือดช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคนที่ประสบอุบัติเหตุคนที่ป่วยต้องการเลือดนะคุณได้ช่วยเหลือชีวิตคนเนี่ยสิ่งนี้เป็นบุญอันมหาศาลทำให้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามก็จะเกิดผลสำเร็จผลที่ดีนะเกิดความสำเร็จที่ดีเรื่องต่างๆที่คุณอธิษฐานก็จะสำเร็จไวมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นพระกฤษณะนะครับในเรื่องของการที่มันต้องสร้างความสบายใจให้กับตัวเองนะครับในเรื่องของการที่มันปรับใจนะจูนใจให้ดียิ่งขึ้นนะการสร้างความสบายใจทั้งหลายแหละเนี่ยทำให้ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆนั้นคลี่คลายลงได้มากขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นปีเถาะนะครับในเรื่องของการที่มัน ใส่ใจลงรายละเอียดลึกๆในเรื่องของความทรงจำเก่าๆความทรงจำเดิมๆในเรื่องของความรู้สึกนะครับเมื่อความรู้สึกของคุณเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยการตัดสินใจความรักนะการที่จะมีความรักที่ดีเนี่ยมันก็จะชัดเจนมันก็จะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงด้วยการที่คุณไปทำบุญนะเกี่ยวกับน้ำ ถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับหรือไปถวายค่าน้ำนะครับให้กับวัดวาอารามก็ได้นะครับในเรื่องของการถวายน้ำหิ้งพระก็ได้นะครับก็ได้หมดเลยนะทุกอย่างที่อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยก็จะหนุนนำให้ความรักมันไหลลื่นมากขึ้นนะครับรวมถึงการถวายดอกไม้อะถวายบูชาหิ้งพระที่บ้านก็ได้หรือว่าเป็นถวายเป็นการใส่บาตรของคุณก็ได้มีดอกไม้นิดนึงนะครับหรือไปตามวัดวาอารามต่างๆก็มีการถวายดอกไม้ให้พระภิกษุสงฆ์ให้กับพระพุทธรูปอันนี้ก็หนุนนำได้เหมือนกันมันเป็นการที่สร้างพลังงานที่ดีแล้วก็สร้างพลังงานที่ทำให้สมหวังสิ่งที่ปรารถนาด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีให้เตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเผาพริกเผาเกลือนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความทุกข์ร้อนในอดีตมากกว่าอย่าไปคิดเยอะถ้าคิดลบเกินไปหรือมีความอาฆาตแค้นถ้าเป็นบางคนนะต้องปรับใจให้ดีไม่งั้นเนี่ยใจสั่นกระเพื่อมเยอะเกินไปมันกระเพื่อมเยอะไปทำให้มันดึงดูดแต่สิ่งลบๆอะมันดึงดูดแต่ความรักที่ไม่ดีเข้าหาตัวคุณดังนั้นคุณสร้างอยากจะสร้างความรักที่ดีคุณต้องเริ่มจากใจที่ดีก่อนอย่างแรกนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับก็สามารถที่จะขอพรนะกับองค์พระแม่กาลีเพื่อหนุนนำให้ความรักเนี่ยเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ อโหสิกรรมปล่อยวางมันไปนะครับอ่ะไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าบางคนก็อาจจะมองว่าความรักเก่าเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเลยเนาะก็ได้นะเราก็คิดทางนั้นก็ได้ถ้าคิดแล้วเรามีความสุขดีนะเออถ้าคิดแล้วเรามาไม่เป็นความทุกข์เรานะถ้าคิดแล้วไม่เป็นอกุศลในใจนะก็ได้แต่ให้คุณทำบุญนะครับให้กับคนเก่าของเรานะให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันในสิ่งที่มันผ่านมานะครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกๆอย่าง ให้อภัยกันนะครับและเราก็จะเปิดใจเปิดรับพลังงานรักใหม่ๆและจบสิ้นสักทีนะครับเป็นการทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวคุณรวมไปถึงเรื่องของการที่บางคนรักกันแล้วเนี่ยโอ้โหเคยสาบานเคยที่จะ ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้นะจะต้องทำอย่างนั้นต้องทำแบบนี้มีคำสาบานร่วมกันนะครับต่อ หน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าพระประธานต่อหน้าหลอดไฟต่อหน้าอะไรก็ตามนะก็ต้องนึกให้ดีถ้ามีเนี่ยต้องรีบไปแก้นะถ้าแก้ต่อหน้าได้ก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้ก็ต้องไปหน้าพระประธานแล้วก็ไปถอนคำสาบานแต่อาจจะไม่เต็มร้อยนะแต่ถ้าไปถอนด้วยกันนะและจบสิ้นกันจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ขออโหสิกรรมกันด้วยเพื่อจะไม่มีอะไรต่อกันแล้วก็ไปเปิดต่างฝ่ายต่างไปเปิดหาความรักที่ดีๆต่อกันก็ถือว่าจะเป็นจุดที่ดีถ้าหากทำได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระเสาร์นะครับในเรื่องของปัญหาที่มันเป็นมาจากใจของตัวคุณมากกว่าที่ยังเกิดความกังวลใจอยากที่จะให้เกิดความชัดเจนนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการละวางนะการอย่าไปคิดเยอะคิดมากทั้งคุณกับคนที่คุณคุยด้วยนะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันต้องเกิดการการพูดคุยนะครับรวมไปถึงการที่พากันไปเข้าวัดทำบุญเพื่อเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพุทธชินราชก็ไปไหว้พระพุทธชินราชก็ได้ไปร่วมกันเพื่อหนุนนำให้ความรักของคุณหรือชีวิตของคุณทั้งคู่เนี่ยดีขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในช่วงนี้ก็หนุนนำเนี่ยโดยการถือศีลห้าให้ครบมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าครบเต็มที่ครบบริบูรณ์ทั้งห้าข้อเนี่ยก็ถือดียิ่งๆนะทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายได้ไวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมไปถึงการถ้าหากเราได้ไปมีโอกาสเนี่ยไปอ่าไป กราบนะพระพุทธชินราชนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนหรือจังหวัดพิษณุโลกก็ได้นะครับหรือเราไม่สะดวกนะเราก็ไปวัดใกล้บ้านก็ได้เหมือนกันแล้วรวมถึงการปิดทองพระพุทธรูปนะครับเพื่อเสริมความมงคลให้กับชีวิตของตัวคุณเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของความรักและเรื่องที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของไพ่นะครับจะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของคนมีคู่ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของบายศรีสู่ขวัญนะครับในเรื่องของการที่จะ คือมันเป็นเรื่องความมงคลความรื่นเริงมงคลของจิตใจนะความรื่นเริงมงคลของอ่าการที่จะอ่าถ้าหากคนคุณยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยก็อาจจะต้องหางานรื่นเริงให้มันถูกหลักนะอันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับรวมไปถึงการที่ หันกันมาเข้าวัดเข้าวาทำบุญเสริมดวงให้กับคุณทั้งคู่ให้ขจัดอุปสรรคปัญหาออกไปอันนี้ก็ช่วยอีกหนึ่งอย่างนะครับรวมไปถึงการไปขอพรกับเทพเจ้านาจาเพื่อหนุนนำนะครับในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของอ่าความรักของคนมีคู่เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะท่านก็จะคอยปกปักรักษาแล้วก็เปิดทางให้ความรัก ไม่มีอุปสรรคปัญหาขวากหนามเข้ามานะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เสริมดวงความรักด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับให้เสริมแสงสว่างเสริมช่องทางความรักให้ขจัดอุปสรรคปัญหาออกไปรวมไปถึงการล้างห้องน้ำวัดล้างล้างชำระจิตชำระใจนะชำระปัญหาต่างๆ ที่กำลังเข้ามาให้ออกไปโดยเร็วโดยพลันก็จะช่วยได้นะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระศุกร์นะครับการปรับใจให้เกิดความสุขการปรับใจให้ดียิ่งขึ้นนะการอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องนะครับทิศทางที่มันเหมาะมันสมกับตัวคุณก็ไปทิศทางนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตอย่างไรก็ตามนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของหนุมานนะครับการรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองนะครับรับผิดชอบในสิ่งที่คุณกำลังทำไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนไม่ว่าจะสมัครงานที่ใดนะครับก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณควรจะทำศึกษาหาความรู้นะครับและการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะครับรวมไปถึงพลังงานของหนุมานนี่แหละก็จะหนุนนำนะครับให้คุณสำเร็จแล้วก็มีความอดทนอดกลั้นที่จะเอาชนะทุกๆอุปสรรคไปได้นะครับเพราะพลังงานของ หนุมานเนี่ยนะเป็นลูกพระพายนะลมพัดฟื้นคืนได้เมื่อถูกทำร้ายนะหรือถูกฆ่านั่นเองนะครับอ่ะดูซิในเรื่องของไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการปล่อยนกนะครับแล้วก็คิดดีทำดีแล้วก็พูดดีนะครับในเรื่องของการเสริมดวงให้กับตัวเองเริ่มต้นจากความคิดก่อนนะถ้าหากความคิดคุณดีนะเวลาคุณจะทำดีนะมันจะปล่อยนกปล่อยปลาทำความดีมาจากความคิดที่ดีของคุณและทุกอย่างมันก็จะดีตามความคิดของตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ครับอ่ะดูซิไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระแม่ย่านางนะเรื่องของการเดินทางถ้าคุณในห้องช่วงนี้เรื่องเกี่ยวกับการทำงานมีการเดินทางมีการไปต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการไหว้แม่ย่านางมีการอธิษฐานขอหรือการมูที่จะส่งเสริมทำให้ไม่เกิดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุอยู่รอดปลอดภัยเกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นก็จะช่วยหนุนนำให้ดีให้มีงานปังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพระวิษณุกรรมเรื่องของการปกปักรักษาเรื่องของทักษะความรู้เฉพาะต่างๆนะการที่ขอพรกับพระวิษณุเนี่ยก็ช่วยเหลือหนุนนำนะครับในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งที่ปรารถนาก็ย่อมสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไปขึ้นในเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนเพื่อเสริมสตินะครับเสริมความสำเร็จเสริมความปังเสริมสติปัญญาให้กับตัวคุณในการตัดสินใจทำอะไรหลายอย่างให้เกิดความสำเร็จผลที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงการถวายนะครับผ้าไตรจีวรให้กับพระภิกษุสงฆ์นะเพื่อจะหนุนนำให้ พลังงานเหล่านี้ที่คุณถวายพลังงานเหล่านี้ที่คุณให้นะครับทำให้หนุนนำชีวิตดียิ่งขึ้นกว่าเดิมดังนั้นแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของธุรกิจ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการใช้สติปัญญาเพื่อขจัดปัญหานะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีอยู่ที่ว่าตัวคุณนะจะเตรียมตัวอย่างไรแล้วก็ใช้สติปัญญาที่เฉียบแหลมอย่างไรนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณเทพนะครับในเรื่องของการขอพรกับองค์ท้าวเวสนะเพื่อขจัดอุปสรรคปัญหาเพื่อที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบเรียบเป็นไปด้วยไม่มีอุปสรรคหรือภัยอันตรายต่างๆที่บังเกิดขึ้นหรือสามารถเกิดขึ้นกับคุณในปัจจุบันจนถึงอนาคตได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญสร้างพระหรือร่วมอนุโมทนาบุญร่วมบุญเล็กๆน้อยๆกับการสร้างพระจะหนุนนำนะครับในเรื่องของธุรกิจให้มีความปังมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการจุดธูปสิบหกบอกสิบหกดอกบอกกล่าวเทพเทวาเพื่อจะเปิดพลังงานเปิดบุญของทุกคุณเนี่ยให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยที่จะช่วยเหลือหนุนนำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำอยู่นั่นเองดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของงานเงินดูซิ ในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของเสือสมิงนะขึ้นในเรื่องของการที่มันถูกลวงตาการใช้จ่ายตามใจตามอารมณ์ตนเองจนเกินไปนะครับทำให้มันสูญเสียเงินโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับรวมไปถึงการ ไพ่ขึ้นในเรื่องของปีชวดนะการที่คุณเองต้องปรับตัวนะปรับตัวในเรื่องของรายจ่ายปรับตัวในเรื่องของการจัดสรรปันส่วนการเงินให้เป็นระบบระเบียบรอบคอบให้มากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องต่างๆที่มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงการเงินที่มันหลุดรั่วออกไปเนี่ยมันก็จะปิดรอยรั่วได้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการพิล้างเท้านะครับขอพรนะกับพ่อแม่ของคุณเพื่อจะส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จผลนะครับพรจากปากพ่อแม่ก็จะทำให้ได้รับพลังงานที่ดีนะครับได้รับความสำเร็จสมปรารถนาตามสิ่งที่ท่านพูดออกมานั่นเองนะครับรวมไปถึงการทำบุญกับ ที่เกี่ยวกับไฟนะถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะทำให้เสริมพลังงานที่ส่งแสงสว่างนะช่องทางการเงินหรือเปิดพลังงานนะครับให้มีช่องทางมากยิ่งขึ้นใครที่เป็นหนี้เป็นสินเยอะๆก็ทำในลักษณะนี้ก็จะช่วยหนุนนำให้ปลดหนี้ปลดสินได้ด้วยในวันใดวันหนึ่งนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ